สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับกิจกรรมดีๆของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสประจำเดือนกรกฎาคม เดือนแห่งมหามงคล เนื่องจากวันที่ 28 กรกฎาคม 2563 ถือเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายอย่างยิ่งสำหรับคนไทยทุกคน ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 68 พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งชาววิทยาลัยชุมชนนราธิวาสทุกคน ร่วมถวายความจงรักภักดี โดยได้จัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน ประจำปี 2563 อีกด้วย ส่วนกิจกรรมอื่น ๆ ของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสยังคงดำเนินการอย่างไม่ย่อท้อนะคะ เริ่มจาก วันที่ 1 ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาลายผ้าทอตะปะเยาะอำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส กิจกรรมประชุมผู้ปกครองของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในสังกัดเทศบาลตำบลกะลุวอเหนือ เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้รูปแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัยแบบทวิภาษา วันที่ 2 ร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์รายการพิเศษถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา ประชุมบุคลากรวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสครั้งที่ 6 2563 วันที่ 3 ร่วมถวายเทียนพรรษาให้แก่สำนักสงฆ์ธรรมเจริญ เพื่อนำไปใช้ในช่วงเข้าพรรษา ณ สำนักสงฆ์ธรรมเจริญ ตำบลโคกสตอ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส วันที่ 4 เปิดภาคเรียนใหม่ประจำภาคการศึกษาที่ 1 2563 ประถมนิเทศการเรียนการสอนหลักสูตรอนุปริญญาสำหรับนักศึกษาทุนกสศ ปี 2563 วันที่ 6 ศึกษาดูงานเรื่องการบริหารจัดการกลุ่มทอผ้า และได้พบปะกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทอผ้า การออกแบบลายเชิงวัฒนธรรม โดยมีนางสิริออนทับนิ่ม ประธานกลุ่มทอผ้า เป็นผู้ให้องค์ความรู้ณกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านตรัง อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี วันที่ 8 กิจกรรมสำรวจพื้นที่เป้าหมายและจัดเวทีประชาคม เพื่อการจัดทำบูรณาการการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนจังหวัดนราธิวาสของวิทยาลัย ณ บ้านโต๊ะแดง หมู่ 5 ตำบลปูโยะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส วันที่ 9 กิจกรรมสำรวจพื้นที่เป้าหมายและจัดเวทีประชาคม เพื่อการจัดทำบูรณาการการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนจังหวัดนราธิวาสของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ณ โรงเรียนน้ำตกปาโจ วันครู 2501 ตำบลบาเจาะ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส วันที่ 10 ผู้อำนวยการเป็นประธานในการประชุมผู้เชี่ยวชาญตรวจเครื่องมืองานวิจัย โครงการวิจัยเรื่อง พัฒนาชุดแฟชั่นมาลายูจากผ้าพื้นเมือง สู่การสร้างมูลค่าเพิ่มเชิงพาณิชย์กรณีศึกษา กลุ่มสตรีผ้าทอตะปะเยาะ จังหวัดนราธิวาส ประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมการฝึกอาชีพของชุมชน การตัดเย็บเสื้อผ้าในโรงงานเสื้อโปโล ตามโครงการแฮนดี้แนนรือเสาะสร้างอาชีพสร้างเศรษฐกิจชุมชนยั่งยืน ภายใต้โครงการพัฒนาระบบการพัฒนาทักษะแรงงาน ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์และด้อยโอกาส วันที่ 13 พบปะผู้เข้าร่วมโครงการการเพิ่มมูลค่าวัสดุจากท้องถิ่นโดยแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน ในกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการทำตะกร้าจากย่านตอไฮณ อาคารอเนกประสงค์ชุมชนบ้านทุ่งเกรง ตำบลตันหยงลิมอ อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส วันที่ 14 ผู้อำนวยการเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ประชุมสรุปผลการดำเนินงานโครงการศึกษาการพัฒนาลายผ้าทอพื้นเมือง กลุ่มสตรีผ้าตาปอยะอำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส วันที่ 15 อบรมครูพี่เลี้ยงกิจกรรมการใช้รูปแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัยแบบทวิภาษา ณ เทศบาลตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส โครงการส่งเสริมการปลูกผักเหลียงในสวนยางของหน่วยจัดการศึกษาอำเภอรือเสาะ โดยมีนายไพบูลย์ ตันปรีรัตน์ ประธานชมรมคนรักในหลวงนราธิวาส ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด ณ บ้านบากง ตำบลรือเสาะ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส จัดอบรมการพัฒนาบทเรียนออนไลน์ให้กับอาจารย์ผู้สอน ระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 กรกฎาคม 2563 วันที่ 16 โครงการการเพิ่มมูลค่าวัสดุจากท้องถิ่น โดยแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนในกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการทำตีหมา ณ อาคารอเนกประสงค์ชุมชนบ้านทุ่งเกรง ตำบลตันหยงลิมอ อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส วันที่ 17 กิจกรรมสำรวจพื้นที่เป้าหมาย และจัดเวทีประชาคม เพื่อการจัดทำบูรณาการการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนจังหวัดนราธิวาสของวิทยาลัย ณ บ้านนากอ ตำบลจอเบาะ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส วันที่ 18 กิจกรรมเสริมการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หน่วยจัดการศึกษาอำเภอรือเสาะ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส บ้านบากง อำเภอรือเสาะ 16-17 กรกฎาคม 2563 กิจกรรมสำรวจพื้นที่เป้าหมาย และจัดเวทีประชาคม เพื่อการจัดทำบูรณาการการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนจังหวัดนราธิวาสของวิทยาลัย ณ หมู่ 2 บ้านเกาะสะท้อน ตำบลเกาะสะท้อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส วันที่ 19 ร่วมต้อนรับนายนำชัย กฤษดาสกุล รองผู้อำนวยการสถาบันวิทยาลัยชุมชน นายสุรเมธ สายสูง ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนน่าน และนายอารักษ์ อนุชปรีดา ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนตาก ณ ห้องประชุมจันผา วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส วันที่ 20 อบรมการพัฒนาบทเรียนออนไลน์ให้กับอาจารย์ผู้สอนพิเศษ หน่วยจัดการศึกษาอำเภอสุไหงโกลก วันที่ 21 ลงพื้นที่ติดตามโครงการเลี้ยงชันโรง ประจำปี 2563 ครั้งที่ 1 ณ ชุมชนบ้านตำบลลุโวะสาวอ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส วันที่ 23 ร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการบุคลากรของรัฐที่ดี และพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 ร่วมบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา อบรมการเจาะน้ำไผ่ให้กลุ่มเป้าหมาย ชาวบ้านทุ่งเกร็ง ณ บ้านทุ่งเกร็ง อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส โครงการพัฒนาศักยภาพชุมชนเพื่อยกระดับการท่องเที่ยวชุมชน อำเภอแว้ง กิจกรรมการสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อการอนุรักษ์นกเงือก การหล่อเป้าปูนปลาสเตอร์นกเงือก ณ รีสอร์ทประชารัฐบ้านบารา ตำบลโละจูด อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส วันที่ 28 กรกฎาคม 2563 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 68 พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งชาววิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้เข้าร่วมกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมวชชจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เข้าร่วมพิธีตักบาตรณโรงเรียนนราสิทธาลัย เข้าร่วมพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบ พระชนมพรรษา ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส ร่วมพิธีเปิดโครงการซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติ ณ ซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติ เทศบาลตำบลต้นไทร อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม ณ พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบ พระชนมพรรษา ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส วันที่ 29 ติดตามการทำเกษตรของนักศึกษาสาขาเทคโนโลยีการเกษตร ที่เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว ณ ลุโบะบือซา อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส กิจกรรมปรับพื้นฐานด้านบัญชีให้กับนักศึกษาเข้าเรียนใหม่ โปรแกรมการบัญชีประจำปีการศึกษา 2563 ยกร่างหลักสูตรผลิตภัณฑ์ครีมสมุนไพรบรรเทาอาการปวด ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายะลา โดยมีอาจารย์ดวงแก้วอันพราส ข้าราชการบำนาญ ผู้ทำวิจัยทดลองสรรพคุณยาสมุนไพร ซึ่งพบว่าสามารถบรรเทาอาการปวดข้อ และลดผื่นแดงภายใน 1 ชั่วโมง จากพืชมากกว่า 20 ชนิด วันที่ 30 ว่าที่ร้อยโทดิลก สิริวัลลภ กรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส นำบุคลากรวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ร่วมสัมมนาก้าวใหม่สถาบันวิทยาลัยชุมชนในยุค New Normal ณ ห้องประชุมจันผา วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ค่ะ กิจกรรมประจำเดือนกรกฎาคม ชาววิทยาลัยชุมชนนราธิวาสทุกคนยังคงมุ่งมั่นดำเนินการกิจกรรมต่างๆ อย่างเต็มที่ พร้อมสู้ต่อไป แล้วพบกับข่าวสารกิจกรรมประจำเดือนสิงหาคมกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ